สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ อ่ะวันนี้ก็มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์เช่นเคย วันนี้นะคะจ๋ามีแนวทางเอามาฝากอีกแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่มองหาเลขเด็ดอยู่นะคะ มาชมคลิปของจ๋าก็นำไปลุ้นโชคกันได้สำหรับนะคะวันนี้จ๋าก็จะมีนะคะ ชุดหักปากกาเซียนนะคะอ่ะคนจนก็สามารถรวยได้ อันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆรวยกันนิดนึงนะคะ ก็อยากให้ทุกคนอ่ะได้มีแล้วก็อ่าชุด เลขของชีปะขาวนะคะงวดที่แล้วให้หนึ่งเก้าสามเนาะอ่ะชีปะขาวก็จัดให้มาแล้วงวดนี้นะคะอ่ะส่วนนะคะอีกหนึ่งชุดนั่นก็คือจะเป็นเลขบอกบุญพ่อปู่นะอ่ะซึ่งวันนี้นะคะใครที่มองหาเลขเด็ดอยู่ก็นำไปลุ้นโชคหาซื้อลอตเตอรี่กันได้ ซึ่งวันนี้นะคะจ๋าก็น่าจะ ออกเดินทางนะคะไปหาซื้อลอตเตอรี่แล้วนะคะพรุ่งนี้นะใครที่ อยากได้โชคนะคะจากแม่ตะเคียนเดี๋ยวจ๋าจะขึ้นโคกนะคะไปขอโชคกันแล้วก็ไปดูขบวนแห่ของเจ๊ช้างนะคะส้มตำบ้านติ้วนะคะอันนี้นะคะก็เจ๊ช้างก็ได้โชคมาเต็มๆงวดที่ผ่านมานะคะก็ขออนุญาตนะคะเอ่ยชื่อของเจ๊ช้างด้วยนะคะคือ อ่าวันนี้นะคะ ใครที่มองหาเลขเด็ดอยู่ก็ไปซื้อได้แล้วก็ขอฝากนะคะช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ทาง YouTube แล้วก็ช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะแฟนเพจทางเพจนะคะทาง Facebook ของจ๋านั่นเองก็ใครที่ไม่สะดวกเข้ามาทาง YouTube ก็เข้าทางเพจได้นะคะแต่บางบางครั้งนะคะจ๋าก็อยากให้ติดตามทั้งสองทางเลยนั่นก็คือ YouTube กับแฟนเพจเนาะเพราะว่าบางทีจ๋าอาจจะลง YouTube นะคะก็ไม่ได้ลงเพจหรือบางทีก็ลงเพจอาจจะไม่ได้ลง YouTube นะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะมาเริ่มที่นะชุดแรกนะคะเอาชุดของเลขบอกบุญของพ่อปู่ดีกว่านะคะเลขเข้าก็อย่าลืมทำบุญนะคะซึ่งเลขบอกบุญของพ่อปู่นะงวดนี้ให้ให้มาหางเดียวนะคะนั่นก็คือเก้าสองสี่ เก้าสองสี่เนาะสองตัวนะคะสองสี่เก้าสี่ห้าสามนะคะสองสี่เก้าสี่ห้าสามอันนี้เลขบอกบุญนะคะของพ่อปู่ซึ่งอาจจะมาให้โชคก็เป็นได้นะคะเผื่อบางท่านแบบ เอ่อ อยากได้โชคนะเหมือนจ๋าเองนะคะจ๋าก็ยังอยากได้โชคเลยนะคะก็คือว่า <laughs> บางทีก็อยากรวยเนาะอยากถูกลอตเตอรี่นะคะก็เอาเอาไปลุ้นโชคกันนะคะ บางครั้งเนาะบางทีมันมันก็ไม่แน่นอนนะคะเลขแต่ละ ที่มาแต่ละชุดเนาะมันไม่เหมือนกันนะคะอ่ะอีกหนึ่งชุดนะคะเลขวัดป่านะคะวัดป่าศรีตะวนารามนะคะเลขวัดป่าศรีตะวนารามให้ถูกมาแล้วห้างวดติดนะคะให้ถูกมาห้างวดติดนะคะสำหรับงวดนี้นะคะให้มาเนาะเป็นเลขสามตัว เป็นเลขสามตัวเนาะอ่ะบอกเลยนะคะว่า งวดวันที่สิบหกสิงหาคมเนี้ยนะคะ ก็ยังคงติดเลขห้าอยู่นะคะเขาบอกว่าห้ามางวดนี้ห้ามาแน่นอนจ๋าก็ไม่รู้นะว่าจะมาบนมาล่างนะคะอันนี้ฟันธงแต่ว่าหลายหลายสำนักเนาะ แม้แต่แม่น้ำหนึ่งเองเขาก็ให้ฟันห้ามานะคะ ซึ่งเอาไว้เป็นแนวทางเนาะไม่ถูกก็ไม่ว่ากันให้มาห้างวดนะคะงวดนี้นะคะให้สามตัวเช่นเคย อ่ะให้มาห้างวดนะคะเข้ามาห้างวดติดแล้วงวดนี้ให้มาสามตัวเช่นเดิมนะคะให้มานะคะ เจ็ดห้าแปดนะคะอันนี้จะเป็นเลขของ อ่าชุดของนะคะวัดป่าศรีตะวนารามให้ถูกมาห้างวดเนาะงวดนี้จะเป็นงวดที่หกหรือเปล่าแต่ว่างวดนี้ให้มาสามตัวเหมือนเดิมนะคะก็เพื่อนๆก็เอาไปลุ้นโชคกันนะคะก็คือว่าหากได้มาสามตัวก็ตัดสองตัวเอาไว้ลุ้นเลขสองตัวล่างนะคะของฉลากกินแบ่งก็ได้หรือว่าอ่ามันจะไปเข้าเป็นเลขชุดสามตัวท้ายหรือเปล่าเราก็ต้องรอลุ้นเนาะอันนี้นะคะเลขวัดป่านะคะศรีตะวนารามเนาะ ส่วนนะคะชุดต่อมาอ่าจ๋าเชื่อนะว่าหลายท่านน่าจะรออยู่นะคะเลขของชีปะขาวนะคะเลขชีปะขาวนะคะวัดจุมศรีนะคะพัฒนารามเนาะงวดที่แล้วเขาให้มานะคะสามตัวหางเดียวหนึ่งเก้าสามเนาะมันออกอ่าสามเก้าหนึ่งนะคะมันเป็นคู่โต๊ดนะอ่าล่างให้มาแปดสองนะคะงวดที่แล้วงวดนี้จัดให้มาแล้วนะคะเหมือนเดิมจัดให้มาเรียบร้อยเลยสำหรับงวดนี้ให้มาแปดหนึ่งหกนะคะ แปดหนึ่งหก สองตัวนะคะแปดสามกับสามหกนะแปดสามกับสามหกนะคะสามตัวแปดหนึ่งหก มันก็ไม่แน่เนาะอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอาจจะมีโชคนะคะอาจจะมีโชคร่วมกันเนาะเพราะว่าบางทีคนเราได้โชคมาไม่เหมือนกันนะคะอ่ะอันนี้นะคะเพื่อนๆลองลองเนาะลองเอาไปลุ้นโชคกันดูนะคะเผื่อจะมีโชคอ่ะสำหรับเลขชุดต่อมานะจะเป็นชุดหักปากกาเซียนนะคะ คนจนก็รวยได้เนาะหักปากกาเซียนคนจนก็รวยได้ใครก็อยากรวยทั้งนั้นนะคะงวดวันที่สิบหกเดือนแปดปีหกสามนะอ่างวดนี้นะคะให้มานะคะหกหนึ่งสามกับเจ็ดหนึ่งสามนะคะหกหนึ่งสามกับเจ็ดหนึ่งสามเนาะ แอดควรเนาะเอ่อถามนะว่า อ่า เหมือนกับว่า คนจนก็รวยได้หรือเราต้องลองลุ้นดูนะคะก็ลองนะคะ หกหนึ่งสามกับเจ็ดหนึ่งสามนะคะสองชุดนะเผื่อว่า อ่าเราจะมีโชคนะคะ อาจจะมีโชคร่วมกันก็ได้เนาะเพราะว่า แต่ละงวดอะตัวเลขให้มามันไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะ จ๋าอยากฝากเอาไว้ให้ดูนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆดูตามอันนี้เลยนะคะมันเป็นเหตุการณ์ที่ว่าไฟไหม้นะคะเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้แล้วมันที่น่าแปลกคือว่า อ่าตรงเปลวไฟอ่ะ คือจะเห็นเป็นลักษณะที่แบบ อ่าเพื่อนๆเคยเห็นไหมว่า ตอนที่เขาสร้างถนนอะแล้วจะมีรูปยักษ์อะรูปยักษ์ ที่อยู่ ตรงใต้สะพานอะคือการมันมันมันจะเป็นแค่ความเชื่อนะที่ว่าหากณตรงนั้นจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยหรืออะไรประมาณเนี้ยเขาจะเอา รูปยักษ์ไปใส่รูปครุฑอะพญาครุฑหรือรูปยักษ์นี่แหละเออเอาไปใส่เพื่อว่ามันจะแก้เคล็ดใช่ไหมจะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุใช่ไหมอ่ะแล้วครั้งเนี้ยเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ ไฟไหม้บ้านอ่ะแล้วเพื่อนๆสังเกตดูนะว่า เหตุการณ์ไฟไหม้อะลักษณะ ของเปลวไฟอะ มันเป็นลักษณะนี้นะคะคล้ายกับรูปยักษ์เนาะ หรือว่าพญาครุฑนะคะก็แล้วแต่คนมองเห็นนะแต่อีกหนึ่งอย่างที่ หลายท่านนะคะอาจจะมองมองข้าม ตามนี้เลยนะคะตามรูปเลย เห็นเป็นเลขไหมนะคะศูนย์หนึ่งห้าที่จ๋าเห็นนะจ๋าเห็นเป็นศูนย์หนึ่งห้านะคะบางท่านอาจจะ มองมองข้ามไปหรือว่าอาจจะมองเห็นแต่เปลวไฟเปลวควันหรืออะไรเนี่ยแต่ตัวจ๋าตาตาจ๋านี่ไม่ไม่มองอะไรนะคะมองเรื่องตัวเลขอย่างเดียวนะคะอ่ะมองเห็นเป็นศูนย์หนึ่งห้านะอันเนี้ยเพื่อนๆนะคะจ๋าก็ให้ไว้เป็นแนวทางนะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะมันมันเป็นแค่แนวทางเท่านั้นมัน จ๋าไม่ได้ฟันธงว่าต้องออกตัวนี้ตัวนี้ต้องมานะคะอันนี้จ๋าจ๋าไม่ได้ฟันธงขนาดนั้นนะแต่ว่าอันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมจ๋าก็สนับสนุนการเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านเนาะเฮงๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคน ขอให้มีโชคกันนะคะในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนี้นะคะพรุ่งนี้นะเดี๋ยวจะขึ้นโคกนะคะไปหาโชคมาฝากเพื่อนๆเอาไว้ลุ้นกันในวันที่สิบหกนะอีกแค่สองวันเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เฮงๆทุกคนนะคะและตัวเลขทุกตัวเลขนะคะจะขอย้ำนะว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับวันนี้นะคะคนจนก็รวยได้อยากรวยนะคะลองลุ้นดูสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ